ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เป็นชุมทางที่แยกระหว่างไป สายใต้แล้วก็สายน้ำตกนะ เป็นจุดเริ่มต้นของ รถไฟเส้นทางสายมรณะนะครับ วันนี้ก็จะมา <coughs> อัปเดตความคืบหน้านะครับ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้ช่วง นครปฐม ชุมพรฮะ ใน บริเวณชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมี รถบำรุงทางของเอกชนนะฮะ แล้วก็มีการก่อสร้างชานสูงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหลังคานะ ตอนที่ผมสังเกต ชานชาลาจะมีทั้งหมด น่าจะ5ชานชาลานะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางสายสำคัญนะครับ ที่ มีแยกทั้งไปสายใต้ไปน้ำตกแล้วก็ไปสุพรรณบุรีนะครับ ไปด้านนี้ก็จะเข้ากรุงเทพ ส่วนด้านนี้ก็จะลงใต้นะครับ แล้วก็ จะมีทางแยกไป สายน้ำตกนะฮะ ส่วนบริเวณด้านหน้าก็จะเป็น อาคารสถานีนะครับ ด้านในนู้นก็จะเป็นห่วงตาทางสะดวกนะครับ นี่ครับป้ายบริเวณชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นตัวอาคารสถานีหลังใหม่นะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีข้าวแกงป้าน้อยนะฮะนี่ครับอยู่หลังสถานี เป็นของขึ้นชื่อนะครับ ใครแวะไปแวะมาก็ต้องมาทานข้าวแกงป้าน้อยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวร้านป้าน้อยกันนะฮะ ก็อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43 นะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุก เราก็จะเดินข้ามไปดูฝั่งชานชาลาฝั่งนู้นนะ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าเยอะอยู่นะครับ ในช่วงชุมทางหนองปลาดุกนะ ก็ถือว่าเป็นย่านหลีกที่ใหญ่พอสมควรนะครับในอนาคต